ดีค่ะ วันนี้เรามาดูไข่ ของคุณแม่เลิฟเบิร์ดนะคะ วันนี้มีสามฟองแล้วนะคะ ไข่แต่ละฟองจะถูกไข่ออกมา จากตัวแม่จะทิ้งช่วงกันประมาณ สามถึงห้า วัน ส่วนตัว ที่รองกรงเป็นฝอยๆเนี่ยนะคะ คือตัวนกเนี่ยเขาจะเป็นคนคาบมาวันละเล็กวันละน้อย ใช้ระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณสามอาทิตย์อะค่ะ จะจะเขี่ยให้ดูว่าความลึกของ ของของกรงเนี่ยมันลึกมากอะค่ะ เขาทำของเขาเอง ซึ่งเราอะเคยมีกินชีคแล้วเราก็รู้ว่า นกเนี่ย น่าจะใกล้วางไข่ เอ่อสภาพปัจจุบันนะคะ เวลาเราปูกรงให้นกเราจะใช้หนังสือพิมพ์รอง เพื่อป้องกันไม่ให้นกขาติดตรงซี่กรงนะคะ อันนี้เราจะมีเลิฟเบิร์ดด้วยกันสองคู่ เป็น เลิฟเบิร์ดหัวจุกและเลิฟเบิร์ดที่ทางร้านแจ้งว่าเป็นสีสวย เขาเรียกกันว่าสีสูงนะคะ ราคาก็จะแพงกว่าเอ่อครอบครัวนกที่ออกไข่ ยังไงฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ